สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการไปกับเจ้าหญิงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเป็นทริปแบบสั้นๆเนาะเอ่อจะไปดำน้ำที่เกาะช้างกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้างแล้วคือมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะแล้วก็คือแบบพักผ่อนฟรีสไตล์เพื่อที่จะรอไปดำน้ำวันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปเริ่มดำน้ำกันตั้งแต่ แปดโมงรถจะมารับแปดโมงเนาะแล้วก็ไปดำน้ำที่เกาะนะคะเขาพาไปหลายเกาะมากเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าไปทั้งหมดกี่เกาะนะคะ แล้วก็จะดำตั้งแต่ พาไปตั้งแต่แปดโมงเช้าดำถึงสี่โมงเย็นเลยนะคะ ตอนเที่ยงจะมีอาหารบุฟเฟ่ต์ให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ไม่รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกป่ะแต่ที่ดูพยากรณ์ฝนตก กลัวว่าถ้าฝนตกก็จะลำบาก ทริปดำน้ำอย่างเดียวเนาะแล้วก็ที่พักก็คือเราหาเอง ก็เลยพักแบบสบายชิลๆแล้วก็เดี๋ยวไปดำน้ำ อ่า ตอนนี้เรากำลังจะ เดินทางไปที่ท่าเรือเพื่อว่าจะไปดำน้ำกัน อันนี้รถเขามารับที่โรงแรม เราก็ลงจากรถแล้วกำลังจะเดินไปที่ประภาคาร เพื่อขึ้นเรือไปท่าเรือนะคะ เพื่อไปดำน้ำคนเยอะมาก ตอนนี้เดินมาถึงประภาคารแล้วค่ะ อ๋อหาเรือก่อนเรือเราลำไหน ถึงแล้วเรือ ที่เราจะพาเราไปดำน้ำ ไปไปกัน ไปเหรอ นี่ก็ได้ ฝั่งนี้ร้อน นี่ก็ได้ ไปดิเขาบอกแค่ชั้นสอง เอาถุงไหมไหม เนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะนะ เรือคนเยอะนะ Thank you.
ขาดมันขาด ไหลเลย ไป เหนื่อยตั้งแต่ ยังไม่ทันดำน้ำ ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ
ออกแล้วจ้า
แต่เราจองทัวร์ของอะไรนะ
ของไก่ มิสเตอร์ไก่
มิสเตอร์ไก่ คนละเจ็ดร้อยบาท ค่ะ
สี่เกาะเจ็ดร้อยบาทแต่ถ้าเป็นห้าเกาะเท่าไหร่ แปดร้อยห้าสิบหรือเท่าไหร่เนี่ย
สี่เกาะก็พอแล้วสี่เกาะก็ดำจนเวียนหัวแล้ว ก็คือตอนนี้เรือเริ่มออกแล้วเป็นเวลาตอน
เก้าโมง
เก้าโมงยี่สิบสอง เขาให้ดำจนถึงสี่โมงเย็นแต่คงดำไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
อ่ะก็ไปสี่เกาะไงมันก็น่าจะสนุกนะไม่ได้ไปดำในที่เดียว
<laughs> น้ำใสมากมากใสแบบใสมาก
เดี๋ยวจะฟรีไดฟ์ลงไป
ก็เดินทางกลับนะคะ ก็มีผลไม้กินช่ำๆกลับแล้ว ในที่สุดก็ดำน้ำเสร็จสักทีนะคะ ไปมาทั้งหมดสี่จุดเนาะ ได้ดำสามจุด แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ เป็นจุดแบบให้เล่นน้ำตื้นเนาะ แล้วก็กินข้าว แต่จุดที่สวยที่สุดคือดำจุดที่สองเนี่ยแหละ ตรงที่ใกล้ๆกับที่พักกินข้าว สวยมาก ตรงนั้นก็คือใช้เวลาไปเยอะ แต่จุดที่สามน้ำค่อนข้างแรงก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ดำน้ำ หลังจากที่เราไปดำน้ำมานะคะ ก็คือแบตหมดพอดีเนาะ <laughs> ก็ ตอนนี้เราก็มาพักกินข้าวเย็นแล้ว ก็ไปดำน้ำเนาะ พาไปสี่จุดนะคะ จุดแรกอ่ะ ก็คือดำน้ำก็โอเค แล้วก็จากนั้นก็แวะกินข้าว พักตรงริมหาดนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีแบบดำน้ำใสๆให้เล่นให้ดำก็ได้เนาะ แล้วก็พอไปจุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นที่ดำน้ำตรงนี้จะจุดตรงนี้สวยมาก ตรงนี้ก็คือเกาะรังนะคะ เสร็จแล้วก็ไปจุดสุดท้ายจะเป็นเกาะยักษ์ใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ ปะการังก็ก็มีแต่ว่ามันจะลึกกว่า แล้วก็ ดูแบบคลื่นน้ำแรงด้วยเนาะ อืม ส่วนชอบอันที่สาม ที่เป็นเกาะรังก็คือดี แล้วก็จากนั้นก็มีพักกินข้าวของเด็กนะคะ แล้วก็ เดินทางกลับนะคะ ก็สนุกมาก เป็นทริปที่คุ้มมาก แปดร้อย บาทต่อคน ตอนนี้เราก็เลยมาพักกินข้าวนะคะ ชอบมากินข้าวที่ Nature Beach Resort เพราะว่าอร่อยมาก ไม่ว่าจะพักที่ไหนก็ต้องมากินข้าวที่นี่ <laughs> แต่ไม่ได้พักที่นี่นะ แต่ต้องมีกินข้าวที่นี่ตลอด ก็จะบรรยากาศริมทะเล สบายชิลๆ